สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวนี้เป็นรีวิวในการทดสอบนะครับ เราจะพามาทดสอบ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ในโมเดล สองพันยี่สิบ โมเดลใหม่ล่าสุดนะครับ มันจะเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว <laughs> โอเคครับ ตามนี้นะ เดี๋ยวให้กล้องดูก่อน เมื่อกี้เราทำเพิ่งทำรีวิว เราเพิ่งทำรีวิวอัปเดตสินค้านะครับ ไปที่หน้า หน้า YouTube นะครับ หน้า Channel YouTube ของเราก็คือเราเพิ่งอัปเดตคลิปวิดีโอไปเมื่อกี้นี่เองนะครับ แต่คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอแยกออกมาคือเราจะมาทำการทดสอบให้ชมนะครับ เดี๋ยวจะถอดไส้ในให้ดูด้วยนะครับ ขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุนนะครับ อันนี้เป็นโมเดล โคนะครับ มารู้จักกันก่อน โคซีรีส์แปดสิบนะครับ โค Mark โฟร์ นะครับ อันนี้ Mark โฟร์ ซีรีส์เจ็ดสิบนะครับ ซีรีส์เจ็ดสิบ ส่วนตัวนี้เป็นโค เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง โคร้อยปี นะครับ ส่วนนี้ก็เป็น เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โค Springfield นะครับ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง ก่อนหน้านั้นนะเท้าความมันก่อน ก่อนหน้านั้นเป็นตัวนี้ ใช่ไหมครับ ซึ่ง ดับเบิลยู อี ไต้หวันจากโรงงานเขาทำแค่นี้ นะครับเขาทำแค่นี้ เขาทำแค่นี้นะครับ มีสี ดำกับสีเงิน ปกติสีดำ สามพันห้าร้อย สีเงิน สามพันเก้าร้อย นะครับ เราขายที่ สามพันเจ็ดร้อย ตัวนี้ สามพันห้าร้อย นะครับ ตัวปืนนะ สามพันเจ็ดร้อย ตัวนี้เหลือ สามพันสามร้อย นะครับ ลดมาตัวละ สองร้อย นะครับ ทุกอย่างตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นเหมือนกันหมดกับ สี่ ตัวตรงนี้นะครับ แต่ ความพิเศษของ เจ้าตัว สี่ ตัวนี้ก็คือ เป็นประกับไม้แท้นะครับ ย้ำว่าเป็นประกับไม้แท้ๆนะครับ เป็นประกับไม้แท้ๆโรงงานให้มา หนึ่งปืน หนึ่งแมกกาซีนนะครับ จะเป็นเซตแบบนี้เลย นะครับ ในกล่องก็จะมีแค่นี้นะพ่อแม่พี่น้องครับ เขาให้มาแค่นี้จริงๆ เดี๋ยวช่วยกันขออนุญาตเอาวางสวยๆก่อนเนาะ แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคืออุปกรณ์พร้อมเล่นของปืนตัวนี้นะครับ อุปกรณ์พร้อมเล่น เราจะเล่นได้เราจะต้องมีแก๊สนะครับ แก๊สหนึ่งกระป๋อง หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับ ตัวซิลิโคนหล่อลื่นนะครับทำความสะอาดบำรุงรักษา ลูกกระสุนหนึ่งถุง นะครับ สี่พัน นัดนับขนาด ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมนะครับ หนึ่งถุงมี สี่พัน นัด แล้วก็ speed loader ตัวช่วยโหลดลูกเร็ว เราจัดเซตแบบนี้ก็คือเซตหนึ่งจะอยู่ที่ เก้าร้อย บาทครับ แก๊ส สองร้อยห้าสิบ บาท ลูก สองร้อยห้าสิบ บาท ซิลิโคน สองร้อยห้าสิบ บาท speed loader หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็น เก้าร้อย บาท ขอค่าส่งเคอรี่ สองร้อย บาทนะครับ เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ตัวปืน ถ้าเป็นตัว original นะครับ สามพันเก้าร้อย สีเงินเหลือ สามพันเจ็ดร้อย สีดำ สามพันห้าร้อย หรือ สามพันสามร้อย แต่ตรงนี้ สี่ ตัวคือเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวปืนจาก สี่พัน อ่า ปกติมันจะอยู่ น่าจะต้องอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย หรือ สี่พันเก้าร้อย นะครับ เราไม่ขายครับ เราขายแค่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ อ่า รู้สึกว่าจะราคา ใกล้ๆกันเกือบทุกร้านนะครับ โดยทั่วไปก็เปิดกันที่ สี่พันห้าร้อย หมดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นโปรสิ้นปีนี้ด้วยนะครับ มันเป็นมาช่วงท้ายปีแต่จริงๆมันน่าจะต้องมาเปิดตัวในช่วงต้นปี แต่เขาให้ขายในช่วงท้ายปีเพื่อเป็นโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้านะครับ ประกับไม้ที่เพื่อนๆเห็นเป็นไม้แท้ๆทุกตัวเลยนะครับ ลายและสีมันก็อาจจะต่างกันไปนิดนึงนะครับ เพราะไม้นี่คือเขาใช้ไม้แท้มาทำแบบไม้เนื้อแข็ง ลายข้างปืนนะครับ ซีรีส์เจ็ดสิบ ซีรีส์แปดสิบ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง Springfield เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ร้อยปีนะครับ มาดูเสน่ห์อีกฝั่งหนึ่งของตัวปืนนะครับ ตัวนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีโลโก้ของ Springfield Armory นะครับ ตัวด้ามไม้ก็จะทำการยิงเลเซอร์กัดลายเข้าไปที่ร่องร่องไม้ร่องนิ้วด้วยนะครับ ประกับเป็นร่องนิ้ว ตัวนี้จะพิเศษกว่าเขาเพื่อนก็คือประกับจะใหญ่สำหรับคนที่มือใหญ่นะครับ เป็นประกับร่องนิ้ว ประกับก็จะคล้ายๆประกับยางของด้ามพวกด้ามยี่ห้อของฮอกนะครับ ถ้าไปซื้อประกับพวกนั้นก็ สามพัน กว่าบาท แต่ตัวประกับไม้ตัวนี้ของ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง ตัวนี้ซื้อแยกนะครับ มีขายน้ำเพื่อนนะตัวนี้นะขายพันห้านะครับ แพงนะ ประกับไม้สี่ชิ้นเนี่ย ชุดไหนก็ได้เขาขายพันห้านะครับ dealer ขายพันห้าแต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาให้มาพร้อมปืนในราคา สี่พันห้าร้อย บาทนี่โคตรถูกเลย แล้วก็ตัวปืนตัวนี้จะพิเศษด้วยความพิเศษคือลายร่องของลายพวกนี้ จะเป็นร่องลึกนะครับ เอามือจับจับดูก็จะรู้เลยว่ามันกัดลายลงไปที่ตัวเนื้องานนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าลายเลเซอร์พวกนี้มายิงในไทยนะครับ ไปจ้างเขายิงเลเซอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ราคาก็จะโดดขึ้นไปอีกทีหนึ่งก็จะมีค่ายิงเลเซอร์ร่องลึกตรงเนื้องานอีกนะครับ โอเคนะครับ ตัวต่อไป เป็นตัวนี้ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตัวร้อยปี ครบรอบร้อยปีนะครับ สวยๆ ให้กล้องค่อยๆดูก่อนก็ได้ ตัวปืน สี่พันห้าร้อย บาท บวกกับนะครับ บวกกับตัวอุปกรณ์พร้อมเล่นรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ จะจบอยู่ที่นะครับ สี่แปดศูนย์ศูนย์ บวก หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ้ย โทษที สี่ห้า ครับ สี่ห้าศูนย์ศูนย์ บวก หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพื่อนๆใช้เงินแค่นี้เอง ทุกลายสี่ตัวในรีวิวนี้นะครับ ใช้เงิน ห้าพันหกร้อย บาทพร้อมเล่นนะครับ รวมค่าจัดส่งเคอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ใส่ก็จะเป็นอย่างนี้ เซตนี้อย่างนี้เนาะ เพื่อนเอาเซตนี้ก็แคปหน้าจอได้ครับ ราคานี้ ตัวนี้กลับมาอีกทีนึง Springfield พิงกันจะได้จะได้มุมที่สวย ครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวต่อไป เป็นโค้ก นะครับ ตัวนี้พูดถึงตัวนี้เป็นโค้กซีรีส์แปดสิบนะครับ โลโก้โค้กเต็มๆเลยนะครับ นี่ตัวหนังสือโค้กใหญ่นิดนึง ซีรีส์แปดสิบ ครับ ด้ามก็จะเป็นด้ามไม้แท้นะครับ ตาโค้หมุดทอง ลำกล้อง ห้า นิ้วนะครับ ทรง original ของ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง automatic จุดสี่ห้านะครับ คาริเบียน โอเคนะครับ อ่ะ เซตนี้ ใช้เงินตัวปืน สี่พันห้าร้อย นะครับ ถ้าเอาแต่ตัวปืน สี่พันห้าร้อย ขอค่าส่งร้อยหนึ่งไป สี่พันหกร้อย ครับ แต่อันนี้ พร้อมชุดเล่นนะครับ แก๊สลูกซิลิโคน speed loader ใช้เงินแค่ ห้าพัน หกร้อย บาทนะครับ ชุดพร้อมเล่นนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายของเราวันนี้ เมื่อกี้ร้อยปีไปแล้ว เอาเป็น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ซีรีส์ เจ็ดสิบ นะครับ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง ซีรีส์ เจ็ดสิบ ตัวนี้จะเป็นโค้ Mark Four เหมือนกันนะครับ แต่ตัวหนังสือก็จะเยอะนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นซีรีส์เจ็ดสิบ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโลโก้ โค้นะครับ โค้ automatic ตัวซีรีส์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ด้านข้างจะเป็นเหมือนกันนะครับ จะเป็นเหมือนกัน พอมองเห็นไหมตัวนี้ โลโก้จะประมาณนี้ สวยๆนะครับ ตัวถ้าเป็นตัวร้อยปีเมื่อกี้ฝั่งนี้มันจะมันจะต่างกันนะครับ มันก็จะเป็นโค้ร้อยปี นะครับ ต่างกันตรงลายด้านข้างนิดเดียวเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้โคตามะ ครับ ก็มีแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ ใช้เงินเท่านี้ครับ สี่อ่า มือไปดูอีกแล้วนะครับ ห้าพัน หกพันหนึ่งร้อย ห้าพันหกร้อยบาท ช่วยชอบลืมราคานะ ขออภัยนิดนึงนะครับ ห้าพันหกร้อยบาท อ่ะ โอเค แต่ละตัวก็จะมีเอกลักษณ์ที่ต่างกันไป เดี๋ยวเราเอามาสักตัวหนึ่ง เช่นตัวนี้นะครับ มีแม็กอยู่แล้ว ตัวนี้นะ ทุกตัวนี่เหมือนกันหมดเพื่อนๆ ต่างกันตรงกิ๊บมือกับลายด้านข้าง เอามาตัวนี้ตัวหนึ่งคือเรามาแกะให้ดูนะครับ วิธีการถอดนะครับ เวลาลูกหมดนะเพื่อนๆนะ ตัวเดือยตรงนี้อธิบายก่อน เดือยตรงนี้ เวลามันมีลูกอยู่ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ มันจะมีลูกอยู่ข้างในแมกกาซีน ตัวขาเกี่ยวตัวนี้ มันจะทำหน้าที่มาดันคันแขวนสไลด์ให้ยิงหมดแล้วลูกมันค้าง ก็คือแบบนี้ เวลาเรายิงหมดมีแก๊สมีลูกปุ๊บ มันจะแขวนสไลด์แบบนี้นะครับ อันนี้คือหลักการทำงานของการแขวนสไลด์ของตัวนี้ ทีนี้ไอ้ตัวนี้ คันแขวนสไลด์ ด้านหลังของคันแขวนสไลด์เนี่ยมันจะมี marking อยู่ตัวนี้ เห็นไหมครับ เว้าตัวนี้นิดนึง เวลาเราถอดเราดันมาตรงนี้ให้ตรง แล้วเอามือกดตรงนี้ กดฝั่งนี้นะ กดตัวนี้นะครับ เช่นแบบนี้ ดันมาเสร็จปุ๊บใช้ มือกดหรือใช้ปลายเล็บจิกนิดนึงนะครับ อ่าถ้ามันยืดออกมาแล้วเราก็สามารถ แป๊บนึงนะ ไม่ถนัดต้องใช้แบบนี้นะครับ กด ปึ๊บมาแล้วก็ งัดออกนิดนึง นะครับ งัดออกมา เอาคันแขวนสไลด์ออกนะครับ ตรง ให้มันตรงแบบนี้นะครับ ตรงแบบนี้เอาคันแขวนสไลด์ออก เอาคันแขวนสไลด์ออกเสร็จปุ๊บเราค่อยๆกดออกครับนี่ค่อยๆดึงออก เราอาจจะถอดมาอันนี้เป็นตัว จระบีนะครับ ที่เขาใส่มาจากโรงงานนะครับ นี่ครับชุดชุดลั่นไกมันก็จะมีอย่างนี้นะครับ มี safe นกทำงานแบบนี้ขึ้น safe ได้แบบนี้นะครับ ทีนี้พอ เราถอดชุดนี้มาเราอาจจะมีการ maintenance ทำทำความสะอาดอาจจะมีลูกติดมีหินมีทรายติดเราก็ทำความสะอาดได้นะครับ ไอตัว guide rod มันจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะแต่เวลามัน ประกบสไลด์มามันอยู่ในตำแหน่งตรง แต่เวลาเราถอดมามันจะอาจจะมีเอียงซ้ายเอียงขวาไม่ต้องตกใจนะครับ เราดันนี้ออก นิดนึงออกได้นะครับ ชุดสปริง ดึง guide rod ออกมาแบบนี้ นะครับ บิดตรงหน้านี้นะครับ บิดมา สี่สิบห้า องศาแล้วสามารถ เอาโทษทีฮะบิดมาทางนี้ นี่นี่นี่ สี่สิบห้า องศาแล้วสามารถดึงออกได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมหามุมก่อน อันนี้นี่เขี้ยวอยู่ทางนี้ครับ ไปทางซ้ายครับ ไปทางซ้าย เอาบิดไปทางขวานะครับ นี่นี่มันจะมีเดือยตรงนี้เพื่อล็อกอยู่แบบนี้นะครับ สอนวิธีการถอดด้วยถอดเช็คนะถอดบูทออกมา ถอดบูทออกมาเสร็จปุ๊บสามารถสไลด์ลำกล้อง ออกมาจากทางด้านหน้าได้เลยนะครับ ตัวปืนก็จะประกอบไปด้วยอลูมิเนียมนะครับพลาสติก นะครับ พวกเหล็กนะครับ ด้านหลังแล้วก็น็อตพวกนี้ก็จะเป็นเหล็กแล้วก็ลูกยางนะครับ สิ่งที่ช่างยนต์กำลังจะบอกคือเราไม่ควรเอาตัว โซเน็กหรือ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ หรือว่าน้ำมันอย่างอื่นมาใส่นะครับ มันจะทำให้ยางโอริงตัวนี้บวมแล้วยิงปืนติดขัดนะครับ สิ่งที่ใช้ได้ก็คือ ตัวนี้ที่เราจัดให้นะครับ คือสเปรย์ซิลิโคนเท่านั้นนะครับ อ่าฉีดเข้าไปตรงลูกสูบได้นะครับ เอาง่ายๆว่ามันฉีดทุกส่วนของตัวปืนได้ มาดูตรงลำกล้องนิดนึงนะครับ ตัวลำกล้องของปืน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยมันจะมี hop up นะครับเขาจะบอกว่า hop up เฟืองตัวนี้ก็คือถ้าเราดันไปด้านหน้าตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับที่ช่างยนต์กำลังดันไปด้านหน้าบางทีเรายิงไปแล้วมันมุดลูกมุดลงเงี้ย มันเกิดจากตัวนี้เลื่อนมาด้านหน้า ถ้ามันมุดลงหรือบางทีเราขึ้นคันล่างแล้วคว่ำยิงคว่ำกระบอกปืนลงแล้วลูกกระสุนไหลออกเงี้ย ให้ดัน hop up ตัวนี้มาด้านหลังนะครับ แบบนี้ประมาณนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าดันมาจนหลังสุด แบบนี้นะครับ ยิงไปแล้วมันเหิน ยิงไปแล้วมันเหิน ให้ดันมาประมาณตรงกลาง ค่อยๆค่อยๆปรับนะครับ ปรับถ้ามันเหินให้ดันไปหน้า ถ้าเกิดมันมุดให้ดันมาด้านหลังนะครับ นี่คือ hop up เอาไว้ปรับก็มีแค่นี้นะครับ แล้วเวลาประกอบกลับนะเพื่อนๆนะ ใส่ตัวนี้เข้ามาจากข้างด้านหน้าแบบนี้นะครับ ใส่เข้ามาเอาบูทนะครับบูทจะมีเขี้ยวด้านข้างนี้ที่ที่มันเป็นล็อก เกี่ยวอยู่ก็เอาวางลง แบบนี้นะครับ แล้วก็บิดกลับมา เอาบูทตัวนี้นะครับ บูทกลมๆนี้ บูทสปริงตัวนี้ใส่เข้ามานะครับ ให้มันตรงช่องแบบนี้ เอาสปริงแล้วเอา guide rod ใส่เข้าไป แบบนี้นะครับ หรือว่าเช็ค maintenance ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำมันซิลิโคนนะครับ หล่อลื่นหล่อลื่นนะครับ ใส่ซิลิโคนหล่อลื่น แบบนี้นะครับ ฉีดตรงขอบสไลด์นะครับ ฉีดตรงขอบสไลด์เนี่ยพวกนี้นะ ฉีดขอบสไลด์ เรียบร้อยนะครับ ก็ประกอบกลับครับ ตามร่องครับ เสียบจากด้านหน้าเข้ามา แล้วค่อยๆดันครับ แบบนี้ จำได้ไหมฮะเมื่อกี้เราออกตรงตรงนี้ เราเอาใส่เราเอาใส่ที่เดิมนะครับ เราใส่ตรงที่เดิม ปึ๊บตัวนี้วางปุ๊บกดแก๊ปนี่ครับ เรียบร้อย ล็อกแล้ว อาจจะใส่ผิวด้านนอกของตัวปืนนะครับ ให้เงางามได้นะครับ ตัวซิลิโคนนี้เหมาะสำหรับงาน เหล็กพลาสติกยางไม้ไฟเบอร์กราฟนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ นี่สังเกตดูซิลิโคนมีรูปปืนด้วยนะครับ สามารถใส่กับปืน บี บี กันนะครับ อันนี้เราออเดอร์พิเศษเลยนะครับสำหรับสเปรย์ซิลิโคนบอสนี่ต้องขอขอบคุณบอสนี่นะครับ ที่ทำทำสเปรย์ซิลิโคนออกมาสำหรับเราเลยนะครับ บี บี กันเลยนะ มีรูปปืนด้วย เขาบอกเลยวัสดุด้านหลังนี้ไม่กัดเหล็กยางไม้ไฟเบอร์กราฟทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับ ใช้หล่อลื่นนะครับ หล่อลื่นก็คล้ายๆกับจาระบีเหลวนั่นเอง พอใส่ปุ๊บเห็นไหมครับ ตัวปืนก็จะเงางามทันที ป้องกันสนิมไล่ความชื้นนะครับ เป็นฟิล์มบางๆกันรอยได้นะครับ ตัวปืน ใส่แล้วไม่ติดขัดนะครับ ตัวแมกกาซีนใส่ตรง ข้างบนครับ วาล์วจ่าย วาล์วเติมนะครับ สปริง ใส่ได้หมดนะครับ อันนี้คือซิลิโคน ต่อไปก็คือ ที่เราจัดให้เราใส่ซิลิโคนไปแล้วนะ speed loader นะครับ speed loader ก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งไอ้ปากอันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ เอาไว้ใช้กับปืน sniper นะครับ อันนี้จะไม่ได้ใช้กับปืนปืนสั้น บี บี กันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปใช้กับปืน sniper แกะลูกกระสุนมาเปิด speed loader มานะครับ เอา speed loader มาเปิด เปิดตัวตัวนี้ เปิดตัวนี้ออกนะครับ งัดตัวนี้ออก แล้วเอาลูกใส่เข้าไป ลูกปืนจะใส่ตัวนี้ได้เก้าสิบนัดนะครับ ประมาณนี้ จริงๆเราใช้ นิ้วนะครับ ถ้ามีเล็บตรงนี้ครับเกี่ยวตรงนี้นะ แล้วยัดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ฟังเสียงดูนะครับ เวลาเราใส่มันไม่เข้านะ เราต้องกด ทีนี้เวลาเรากดบ่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้ตัวนี้แตกได้นะครับ ตัวหนึ่งสามร้อยห้าสิบนะ ปากแม็กนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เราถึงมี speed loader ให้ใช้วิธีการ ดึงมาแล้วดันตรงนี้ล็อกครับ นะฮะ อีกทีนะ ดึงมาแล้วดันตรงนี้ล็อก ดึงมาปุ๊บเราดันตรงนี้ล็อก อย่าปล่อย พยายามอย่าให้มันหลุดมือแบบเมื่อกี้นะครับ ก็ดึงมาแล้วก็ดันล็อกตัวนี้ หรือดึงมาล็อกไว้นะครับ เอามือกด แล้วเอา speed loader นะครับ ปากมาตรงนี้ จ่อตรงนี้นะครับ นี่ครับ พอ พอได้ปุ๊บมันจะมีช่องว่างอยู่ครับเราเขี่ยกลับมา แท็บ เราดึงกลับมาแท็บตัวนี้คือสปริงมันทำหน้าที่ดันลูกแล้วนะครับมันจะใส่ได้ทั้งหมดสิบเก้านัดนะตัวนี้นะ เอ้ยสิบโทษทีสิบห้านัดสิบห้านัดหนึ่งแถว ใส่แก๊สใส่ลูกเอ้ยโทษทีใส่ลูกใส่ซิลิโคนแล้วนะครับใช้ spring loader แล้วเหลือแก๊สครับแก๊สเติมอย่างนี้นะครับวิธีการเติมก็คว่ำกระป๋องลงแบบนี้ถ้าเติมแบบนี้นะเพื่อนๆดูนะ เติมแบบนี้นะฮะเอากระป๋องแก๊สตั้งลงแล้วเอาแมกกาซีนกดลงสังเกตดูนะครับผมกดวางตรงนี้นะเพื่อเช็คแก๊สนะครับ เห็นไหมครับ มีแต่ลมนะครับแต่ถ้าเราเติมแบบนี้ มันจะมีแรงดันเกิดขึ้นด้วยนะครับจะเป็นไอสีขาวขึ้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะนี่คือวิธีการเติมที่ถูกดังนั้นเวลาเติมให้ แบบนี้นะครับเท่านั้นฮะเอาจับแน่นๆนะครับระวังตกนะจับแน่นๆกดลงตรงๆเติมแค่ไหนถึงเต็ม กดลงไปตรงๆแบบนี้นับในใจห้าวินาทีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้นะครับ ประมาณสัก สามถึงสี่ วิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับนับแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ กดลงไปอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกทีนึงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันจะเติมได้ประมาณมันเติมแบบนี้จะยิงได้ประมาณสองแมกกาซีนอ่าสองแมกกาซีนนะครับ มีแก๊สแล้วมีลูกแล้วพร้อมยิงแล้วใส่แม็กเข้ามาก่อนดูน้ำหนักครับมาก่อนจะไปทดสอบกัน น้ำหนักตัวปืนอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด เลขสวยนะครับ สี่ เจ็ด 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 ประมาณเจ็ดขีดนะครับ แก๊สลูกพร้อมนะครับพร้อมยิงแล้วน้ำหนักประมาณเจ็ดขีดความยาวตัวสไลด์อยู่ที่สิบเก้าเซนติเมตรหรือเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับความสูงของตัวปืนอยู่ที่ห้านิ้วหรือสิบสี่ สิบสามเซนติเมตรนะครับรวมศูนย์หลังแล้วนะครับลำกล้องเขาบอกว่าห้านิ้วนะครับจริงหรือไม่มามาดูครับนี่ฮะ ตั้งแต่ช่องคัดปอก โทษทีนะฮะตั้งแต่ช่องคัดปอกจนถึงลำกล้องนี้ ห้านิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคมาข้อมูลพื้นฐานจบแล้วนะครับประมาณเจ็ดขีดนะ มีแก๊สมีลูกนะครับ ขึ้นขาหลังก่อนนะครับนกนกพร้อมทำงานแล้วนะอันนี้พร้อมพร้อมยิงแล้วนะฮะ ขึ้น safe อ่าขึ้น safe ปุ๊บเหนี่ยวไกเหนี่ยวไกไม่ได้นะครับปืน safe อยู่ทีนี้ ปลด safe ลง นะครับปลด safe ลงเหนี่ยวไกโดยไม่กดหลังอ่อนนะหลังอ่อนนี่เป็น safe นะครับเป็นแหนบสามชายอยู่เป็น safe เป็นสมอ safe นะครับ เหนี่ยวไกเห็นไหมครับอะไรเกิดขึ้น ไม่ทำงานทีนี้ถ้าเราจะยิงให้มันทำงานเลยเราต้องเราต้องกดไกกดหลังอ่อนพร้อมกันแบบนี้นะครับ มันถึงจะลั่นออกไปดังนั้นความหมายที่ช่างยนต์กำลังจะบอกคือเรากิฟปืนนะครับจับแน่นๆนะครับจับแน่นๆบีบตรงหลังอ่อนนะครับบีบช่วยนะครับกดไกตอนนี้ติด safe อยู่นะอ่ะโอเคปลด safe ลงเดี๋ยวเรามาดูความเร็วกระสุนกันนะครับ ความเร็วกระสุนปืน มาตรฐานเลยนะครับสามร้อยยี่สิบบวก อ่ะสามร้อยยี่สิบหก ประมาณนี้นะครับสามร้อยยี่สิบสี่ สามร้อยยี่สิบบวก อ่ะโอเคครับ หมดนะครับ ลูกหมดทำไงครับปลดแม็กออกมานะครับแขวนสไลด์ไว้ก่อนนะปลดแม็กออกมา ดึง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 แล้วโหลดต่อ อ่าเต็มแล้วนะครับเต็มแล้วเต็มแล้วก็เขี่ยกลับมา เดี๋ยวดูแม็กที่สองนะครับปลดคันแขวนสไลด์แล้วนะครับ โอเคนะครับ ลูกหมดนะ น่าจะยิงได้ถึงสามแม็กเลยนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ อ่ะเขี่ยกลับมา หมดนะครับอันนี้คือแก๊สหมดแล้วนะครับ ยิงได้ถึงสามแม็กนะครับ ลูกก็หมดเหมือนกันนะครับลูกหมดละ แต่ว่า เรายิง เห็นไหมครับเราจะรู้สึกว่าแก๊สมันหมดแล้วเราก็ มันไม่สไลด์มันจะไม่ถีบแล้วนะครับเป็นแบบนี้ก็คือแก๊สหมดไปแล้ว แก๊สหมดไปแล้วนะครับตรงนี้วาล์วตัวนี้กดได้ครับถ้ามันมีแก๊สมันจะแข็งแข็ง ถ้ามันมีแก๊สมันจะแข็งแข็งแบบนี้กดไม่ลงแล้วก็ถ้ากดมันก็เป็นแบบนี้ถ้ามีแก๊สนะครับนี่คือ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่ง ดับเบิลยู อี นะครับซีรีส์ใหม่ไม้แท้ ครับ บรรจุลูกแม็กละสิบห้านัด เติมแก๊สเต็มๆนะครับเฉลี่ยแล้วยิงได้ถึงสามแม็กแต่ฉันอยู่แนะนำว่ายิง หนึ่งถึงสอง แม็กนะครับแล้วก็เติมแก๊สเข้าไปใหม่แล้วก็เติมลูกเข้าไปใหม่แม็กที่สามแรงดันมันไม่ค่อยพอนะครับก็แนะนำเติมยิงสักสองแม็กนะครับแม็กที่สามค่อยเติมใหม่ นะครับก็จะประมาณนี้ฝากไว้อีกทีนึงครับสำหรับ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง ซีรีส์ Springfield นะครับ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ซีรีส์เจ็ดสิบ นะครับ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โค้ร้อยปี นะครับแล้วก็ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ซีรีส์แปดสิบ ครับทั้งหมดสี่โมเดลนี้คือตัวใหม่ล่าสุดนะครับ งานจากค่าย ดับเบิลยู อี ไต้หวัน เซ็ตพร้อมเล่นจำได้ไหม ห้าพันหกร้อย บาทนะครับ ก็ตามในรีวิวเลยนะครับปืนแก๊สลูกซิลิโคน speed loader นะครับ ชุดพร้อมเล่นรวมส่งปืนเลือกตัวไหนก็ได้ในราคา ห้าพันหกร้อย บาท อ่ะชัดเจนนะครับคลิปวิดีโอนี้ ก็ถือว่า เรามาทำรีวิว ท้ายปียันปีใหม่นะครับ เพื่อเป็นของขวัญให้กับตัวเองนะเพื่อนๆเลือกตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับเพื่อนท่านใดที่ชมแล้วจนจบคลิปวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจที่กดไลค์ให้เราแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ คลิปวิดีโอที่ร้านก็เป็นคลิปวิดีโอแบบเรียวๆนะครับ ไม่มีการตัดต่อใส่แบบสดๆตรงนี้เลยนะครับ เราทำรีวิวกันแบบนี้ สดๆใหม่ๆเกือบทุกอาทิตย์นะครับ วันนี้ช่างยนต์ขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่จะสั่งซื้อนะครับ แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับ จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นนะครับ ใครที่จะสั่งซื้อนะ แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับ มันจะมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มันจะมีลิงก์ของ ไลน์ แอดกับเพจทางร้านนะครับ เพจก็จะเป็นร้าน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางนะครับ เพจทาง Facebook นะครับ สามารถส่งข้อความมาทางเพจ Facebook ก็ได้ หรือว่าทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับ พูดคุยกับแอดมินเรา เราก็จะมีแอดมินตอบไปนะครับ บางทีช่างยนต์ก็มาตอบแชทให้ช่วยตอบนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ใครที่ไม่เข้าใจก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับ ขอเป็นช่วงเวลาที่โทรก็ หลังบ่ายโมงจนถึงสามทุ่มได้นะครับ เวลาทำการของที่ร้านนะครับ วันนี้ช่างยนต์จบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ชมกันจนจบครับ สวัสดีครับ